สวัสดีค่ะ Da นะคะ พอดีเอ่อ memory เต็มนะคะ แล้วก็เลยได้แต่งหน้าแล้ว แล้วก็เลยต้องจำเป็นต้องลบทุกอย่างออกนะคะ restore ใหม่ ก็เลยกลายเป็นเอ่อต้องเอ่อต้องถ่ายใหม่นะคะพอดีดารอตอนเช้านี้ยังไม่มี book นะคะ ดาก็เลยแต่งแต่งหน้าไว้ แล้วก็ไปไปเปิดร้านเรียบร้อยนะคะ เปิดร้านเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวรอกินข้าวนะคะ ดาเอ่ออบไส้กรอกเหมือนเดิมนะ ซื้อเพื่อนมาหกถุงนะคะ กินวันละถุงนะคะ ไส้กรอกแล้วก็ไส้กรอกอีสานนะคะ ซื้อมาวันละถุง เอาไม่ใช่ กินวันละถุงนะคะ กิน กินวันละถุง เดี๋ยวเสร็จแต่งหน้าเสร็จก็จะไปกินข้าวนะคะ ไปกินข้าวแล้วก็จะไปซื้ออดอกไม้แล้วก็ผลไม้ วันนี้มีโครงการว่าจะเอ่อไปซื้อของเสร็จก็จะมามาไหว้นะคะ มาไหว้นะคะ มาถวายน้ำนะ ถวายน้ำ แล้วก็ดอกไม้พระนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ พอดีดาจะพยายามไหว้ทุกวันพฤหัสนะคะ ไหว้หมอชีวกโกมารภัสนะคะ แพทย์หลวงประจำองค์สัมมาสัมพพุทธเจ้านะคะ เราจะไหว้ทุกทุกวันพฤหัส ถ้าเหตุปัจจัยถ้าไม่ได้ไหว้ก็จะอีกสองก็อาทิตย์หน้าก็จะไหว้อาจจะเป็นวันอังคารหรือพฤหัสก็ประมาณนี้ แต่ถ้าวันนี้ไม่สะดวกดาก็อาจจะไม่ได้ไหว้นะคะ ดาจะไม่ได้ซื้อของแต่จริงๆก็ตามเหตุปันตามตามเหตุตามปัจจัยนะคะ ดาจะไม่ได้ไหว้เพราะพี่เดซี่นะคะเพราะพี่เดซี่มาน้อยนะคะ จริงๆแล้วคือกับโคกับข้าวที่บ้านมีหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวดู จริงๆแล้วเราต้องไปซื้อไหว้นะวันนี้ งานเยอะนะคะ งานงานเอ่อพอดีดาต้องทำความสะอาดร้านด้วยนะคะ ไหว้เสร็จก็ถ้าไหว้เสร็จก็ต้องคือกวาดถูร้านนะ เพราะว่าฝุ่นจับเยอะ ก็เลยต้อง ต้องทำความสะอาดนะคะ ต้องทำความสะอาดร้าน วันนี้ก็เก็บผ้านะคะ วันนี้ก็เก็บผ้า เก็บผ้าไปซัก เก็บผ้าแบบ ผ้าที่เราซักแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าดาไปเปิดร้านก็ไปล้างห้องน้ำ เอ่อ ล้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ล้าง เอ่อ ห้องอาบน้ำนะคะ สำหรับลูกค้าที่ร้าน เช้านี้ยังไม่มีบุ๊กนะคะ ก็เลยอยากจะทำความสะอาดไว้นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ เอ่อ วันศุกร์ วันเสาร์ก็อาจจะยุ่งนะคะ ยุ่งมากเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เลิกงานปุ๊บก็เหนื่อย ก็ล้านะคะ ที่ร้านไม่ได้ถูทุกวันนะคะ แล้วถูทุกวันแล้วมันจะเป็น น้ำที่เราถูนะคะ ผ้าที่เราถูมันจะซึมอยู่ข้างด้านในนะคะ จะทำให้พื้นเสียง่าย แต่ก็เลยไม่ ไม่ถูทุกวันนะคะ สองสามวันถูทีหนึ่ง หรืออาทิตย์หนึ่งถูทีหนึ่งนะคะ อย่างอาทิตย์หนึ่งเนี่ย <coughs> กวดเนี่ย โอเค กวดได้ กวดได้ทุกวันนะคะ กวดได้ทุกวันหรือวันเว้นวันนะคะ แล้วแต่ ตามเหตุตามปัจจัย แต่อันนี้ดายังใช้ของเก่าอยู่เลยนะคะ ดายังไม่ได้สั่งซื้อเอ่อ มานะคะ คิดว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ แป๊บเดียวก็ถึง ถ้าสั่งซื้อก็คือพรุ่งนี้ได้เลย ก็เลยยังไม่ใช้ไปก่อนนะคะ ดาใช้ไปก่อน มันเล็กแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ถ้าดาว่างดาก็จะทำ ลงคลิปโหลดคลิปนะคะ ตอนนี้ แล้วบางทีดาถ่ายนานนะคะ ถ่ายนานแล้วทำให้ memory เต็ม บางทีเราคุยนานนะคะ คุยนาน ถ่ายนาน ประสบการณ์จากร้านโดยตรงนะคะ อนาคต นะคะ อนาคตดา ดาจะไม่แน่นอนนะ ดาจะทำงานนี้อาจจะได้ ไม่นานนะคะ เอ่อตอนที่เอ่อดาจบมาใหม่ๆตอนแรกก่อนที่จะมีน้อง Ava ก็คือดาตั้งเป้าไว้ว่าอยากเรียน ครูต่อ แต่พอมามีน้อง Ava แล้วคือ คือความคิดนี้ก็ไม่มีนะคะความคิดนี้ก็จางหายไป นะคะ ทำไมถึงอยากเป็นครูนะคะก็ เอ่อทางญาติพี่น้องดานะคะส่วนใหญ่เป็น ญาติทางฝ่ายแม่นะคะเป็นครูนะคะเป็นครู สอนเด็ก เป็นครูสอนเด็กนะคะ ดาก็เลยอยากอยากเป็นครูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เราดาเรียนที่นี่ด้วยแล้วก็ก็อยากที่จะอยู่กับเด็กด้วยนะ สอนเด็กแล้วก็ ก็สามารถที่จะนำตัวนั้นน่ะ มา สอนกับเด็กได้นะคะ ก็เลยอยากเป็นครูก็เลยอยากจะเรียนครูแต่อยากดายังไม่ได้ดู ดูเรื่องของการเรียนเลยนะคะ ก็เลยเอ่อ ยังยังหยุดไว้ก่อนแต่ตอนนี้งานนี้ดาเพิ่งทำประมาณได้เจ็ดเดือนนะคะ ดาทำงานที่นี่ ที่ร้านคนเดียวนะคะ ได้เจ็ดเดือน ตอนนี้ทุกอย่างในร้านก็เริ่มอยู่ตัวแล้วลูกค้าก็เริ่ม เริ่มรู้จักแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ดาทำโมบายนะคะ ทำงานตามบ้าน ทำงานตามบ้านก็คือรับนวดนะคะรับนวดที่บ้านเขาเอาเก้าอี้เอาโต๊ะไปนะคะหิ้วโต๊ะไป เขาเรียกโมบายนะเขาเรียกโมบายนะคะทำงานตามบ้าน งานนี้อิสระนะคะงานนี้อิสระ อ่ะแต่งหน้าเสร็จแล้ว อย่างที่ อย่างที่เราคุยกันเมื่อคลิปที่แล้วนะคะที่ดาว่าจะไปเรียนครูก็เลยตอนนี้มีโอกาสนะคะตอนมีโอกาส มีโอกาสเพราะว่างานงานที่ดาทำตอนนี้ก็คืองานไม่ได้ยุ่งอะไรนะคะ แล้วทำให้ดามีเวลามากขึ้นนะคะก็เลยว่าจะหาเวลาไปเรียนนะคะดาจะเรียนครู เพื่อนที่เอ่อ คือเรียนครู ถ้าเป็น คือขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยของการ การเรียนการสอนการ ของแต่ละบริษัทมันต่างกันนะคะ แต่เดี๋ยวดาจะไปลองดูหาข้อมูลตอนนี้ดายังไม่มีหาข้อมูลแต่วันเนี้ย โครงการตอนนี้ค่ะ อาจจะเกิดขึ้นภายในเร็ววันนะดาจะหาข้อมูลในในเรื่องนี้นะคะ ไปเรียนต่อนะคะเพื่อเป็นครูนะคะครูฝึกสอนครูอะไรอย่างเงี้ย ทำงานสัก สามสี่ วันอย่างเงี้ยเพราะว่าต่อไปน้อง Ava นะคะเขาจะโตขึ้น แล้วไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมามีตลอดเวลานะคะแล้วก็ ตอนนี้เขายังต้องการเรานะก็ดาก็จะใช้ตัวนั้นนะใช้เวลานั้นนะฝึกงานแล้วก็ เรียนครูแล้วก็ทำงานอันนี้ไปด้วย ทำงานที่ร้านไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูเวลาว่ามันโอเคไหมนะคะ ดาก็จะใช้รถคันนี้เหมือนคันรถคันสีเขียวนี้นะคะเพื่อใช้ในการเดินทางดาจะใส่ เปลี่ยนเรดิโอใหม่นะคะเวลาเราขับรถจะได้โอเคฟังเพลงที่เราอยากฟังหรือว่ามี จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่อาจจะปรับเปลี่ยนใหม่แต่ว่าอาจจะใช้รถคันเก่านะคะรถคันสีเขียว เพราะว่าถ้าจะเก็บเงินซื้อ ซื้อรถใหม่ก็คือก็ไม่สามารถสามารถกลับเมืองไทยได้ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูดู ดูก่อนนะคะดูก่อนว่าจะได้กลับไหมนะคะ ไม่อยาก ไม่อยากให้ความหวังตัวเองนะคะแล้วก็ คือคาดหวัง กับชีวิตเกินไปนะคะ เพราะว่า ถ้าดากลับตอนนี้ ก็เท่ากับว่าดาใช้เงินไปเป็นสามสี่พันปอนด์ สู้เก็บเงินตรงนั้นไว้ไม่ดีกว่ารออะไรเงี้ยแล้วก็แม่ยังโอเคอยู่ แม่ก็รอให้กลับไปอยู่นะคะแม่ดา You okay baby? Daisy นะคะ Daisy ลูกค้าส่งข้อความมา พอดีแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เขาต้องการ เขาต้องการแบบว่าบางทีเขาต้องการ เราเข้าไปอันนี้เขาบางทีเราไม่ได้ใส่ใจกับเขามากมายพอดีดายุ่งนะคะ มัวแต่ไปแบบว่า ทำความสะอาดทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เขาเหงานะคะแล้วก็ไปไปเอ่อ ตะกายไอ้ตรง ตรงพรมนะคะ เดซี่นะเนี่ยเดซี่เดซี่ can you see everybody? Huh?
นี่นะคะเดซี่ ให้ดูตุ๊บ นี่นะคะเดซี่ เดซี่นะคะ เห็นไหมคะเดซี่ ก็สรุปดาก็จะเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่าการการที่กลับเมืองไทยไปทีอ่ะหมดไปประมาณแสนกว่า แสนสองแสนนะคะ แม่ก็อยากให้กลับนะคะพาอยากอยากพาไปไหว้หลวงปู่ศิลานะคะ ที่แถว ที่วัดท่านแล้วก็ไปทำบุญที่ที่นู่นนะคะ ต้องใช้เงินเยอะนะคะ จริงๆเดือนหนึ่งก็ได้อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อนะคะ เผื่อการ การทำงานเปิดร้านนี้นะคะ เดี๋ยวนี้งานประจำที่อังกฤษนะคะ งานประจำอย่างเดียวอ่ะไม่ได้แล้วนะคะ ต้องหางานเพิ่ม ดาก็เลยเออมองหาวิธีเหมือนกันนะคะ ดาถึงทำ YouTube มาเพิ่มนะคะ ทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดาจะหางานเพิ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดาอยากจะไปเรียน นะคะ เรียนเกี่ยวกับครู แล้วก็เป็นครูฝึกสอนนะคะ ครู support อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะไปเรียนอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เอ่อ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปสักสองวันสามวันเงี้ย หรือว่าวันละสองสามชั่วโมงเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับมาทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีลูกค้าเราก็ book ไว้ แล้วก็บอกลูกค้า ลูกค้าเก่าๆเขาเข้าใจนะคะ ก็คือเราเราก็บอกเขาฉันเป็นครูสมัครเล่น เป็นครู support ว่าไงไป แล้วก็ไปเรียนด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ทำงาน หนึ่งงานไม่พอสองงานสามงานตอนนี้นะคะ ต้องสามารถทำอย่างนั้นได้แล้ว ดาไม่อยากที่จะอยู่แบบ ไม่มีอะไรนะคะ แต่ดาก็ชอบกับการทำ YouTube นะคะ แต่ตอนนี้การทำ YouTube ของเราอ่ะ คือได้ที่ร้านนะคะ โปรโมทได้ที่ร้าน แล้วก็บางครั้งถ้าร้านเงียบล่ะ เราต้องมีงานมีรายได้เสริมด้วยนะคะ ต้องมีรายได้เสริม ก็เลย ดาต้องหานะคะ หา เพราะว่าเราเราจะมานั่งรอแค่งานงานเดียวไม่ได้ หรือว่ารอลูกค้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ดาก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาก่อน ขอเวลาตั้งตัวนะ พูดแล้วก็จะหาข้อมูลเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ดายังไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวต้องไป ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ อืม I don't have dinner yet. I don't have breakfast yet. แต่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะ book อีกแล้วนะ ลูกค้าจะ book อีกแล้วนะแต่ว่าดาจะขอเข้าสักเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียม นะคะ เตรียม book It's okay baby, it's okay.
อืม ก็เลยว่าเออเดี๋ยว book ลูกค้าสักเที่ยงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวไปอันนี้ลูกค้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปบ่ายหรือว่าถ้าไม่มี book จริงๆตอนเย็นเลิกเลิกเรียนแล้วไปรับน้อง Ava แล้วก็ไปเอ่อไปซื้อของก็ได้ไม่มีปัญหาหรือว่าเซ็นลูกค้าถ้าไม่มีลูกค้า book แล้ว ก็ค่อยไปไปซื้อของก็ได้นะคะ คือตามเหตุตามปัจจัยนะคะ ก็เลยวันนี้ก็มีคลิปน่าจะไม่ยาวมากนะคะคลิปนี้ เพราะดาก็เสร็จแล้วแล้วก็เยอะมากแล้วก็ storage full storage full ก็ memory นะ memory เต็มนะในโทรศัพท์ It's okay baby It's okay It's okay รักเขานะคะ เราเลี้ยงแล้วเราก็รักเขานะคะ นี่เดซี่เขาจะชอบอยู่กับคนนะคะ ชอบให้ลูบลูบท้องลูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาเห็นคนข้างนอกนะคะ เขาเป็น detective dog นะคะ เป็นเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสุนัขที่ดูแลเรานะคะถ้าเขาเห็นอะไรปุ๊บเขาจะเตรียมเห่าเลยว่ามีอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยโอ้มีคนเดินนะอะไรเงี้ยทำให้เรารู้นะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีความรู้อะไรมากมาย แต่นี่เราก็มารู้จัก detective dog นะ detective dog เขาเรียกว่า detective dog นะคะพอเห็นอะไรปุ๊บเขาจะเห่าทันทีเลย แล้วก็เห็นนกมานะคะ นกจะกินผัก เขาก็ไปไล่นกนะคะ เราก็เปิดเปิดประตูไว้ให้เขานะคะ เข้าออกเข้าออก แต่เขาไม่เลอะนะคะ ไม่ทำให้บ้านเลอะ เขาไม่ทำให้บ้านเลอะ นอกจากขี้ <laughs> นอกจากขี้ในห้องน้ำนะคะ เขาขี้ในห้องน้ำนะคะ ถ้าเขาขี้ คือแบบรู้จักนะคะ รู้รู้ว่าควรขี้ที่ไหนนะคะ ขี้ในห้องน้ำเก่งมากเลยลูก Good girl Good girl โอเค say bye bye everybody ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ เดี๋ยวคอยดูก่อน ดูสถานการณ์ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอบลูกค้า It's okay It's okay เดี๋ยวตอบลูกค้า It's okay Come on baby อืม Oh yeah. Oh, it's okay. It's okay baby. Ah, come on. It's okay baby. Oh, it's okay baby. It's okay. โอเค โอเค นี่พอปปี้นะคะพอปปี้จะตรงนี้ <coughs> นี่ นี่จะพอปปี้นะคะพอปปี้ตัวตัวเล็กหน่อยพอปปี้เป็นลูกของเดซี่นะคะพอปปี้เป็นลูกของเดซี่ พอดีเขาขึ้นมา เขาก็อยาก spend time ให้เราลูบท้องนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกสบายนะคะ ถ้าเขาลูบได้ลูบท้อง เขาจะชอบให้ลูบท้องมากเลยนะคะ เขาเป็นหมาสะอาดนะคะ ก็มีเอ่อก็อาบน้ำให้บ่อยนะคะ เป็นหมาสะอาด ก็เลยดมได้ <laughs> ดมได้แล้วก็ไม่แพ้นะคะ เอ่อขนเขาไม่แพ้นะคะ ขนเขาแต่ขนเดซี่อะ บางครั้งนะ บางครั้งก็คันเหมือนกันนะคะ โอเค ลูกน้อยนะคะ เวลาเราดาไม่มี book อย่างเงี้ย ดาก็จะ spend time กับเขานะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะมีเวลาให้กับเขา เขาจะติด เราไม่ใช่ว่าต้องการให้เขาติดนะคะ แต่เราอยากให้เขามีเพื่อนนะคะ ถึงแม้เขาอยู่จะสองตัวเขาอยู่ได้ แต่ดาก็จะ spend time กับเขาให้มากเหมือนกัน นะคะ ดาก็ไม่ค่อยอยากไปไหนไกล ไปไหนไกลก็ขับรถเหนื่อยนะคะ ขับรถเหนื่อยแล้วก็เสียเงินนะคะ เท่ากับว่าเราก็ไปก็ไปใช้เงินอีกนะคะ สู้อยู่กับเขาดีกว่านะคะ ซื้อ treat ให้เขาปอนด์หนึ่งสองปอนด์เขาก็ชอบนะ อยู่ได้ทั้งวัน แล้วอันหนึ่งก็วันละอันสองอันนะคะ ก็ถือว่าประหยัดด้วยนะคะ ไม่ถือไม่ถือว่าแพงมาก แต่จะไม่ให้เขาเยอะนะคะ เป็น ไอ้นี่ เดี๋ยว เออ เนาะ โอเค baby เดี๋ยวไม่ได้พาเขาไปเดินนะคะ แต่เจ้าของบ้านเขาจะพาพาเขาไปเดินเอง ถ้าถึงเวลา เพราะว่า คือบางทีถ้าหมาเยอะอย่างเงี้ย เขาจะแบบ คือเข้าไป นะคะ เข้าไปเห่า เข้าไปแบบเหมือนจะไปหาเรื่องเขาเลยนะคะ เนี่ยสองตัวเนี้ย นะคะ ยิ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเจอเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย จะวิ่งใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ดาจะไม่เอาเขาไปนะคะ ดาจะไม่พาเขาไปเดิน ต้องให้ เจ้าของบ้านเขาพาไป โอเค baby โอเค คลิปนี้ดาก็ไปไปก่อนนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ <laughs> สองตัวนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเพิ่งส่งข้อความมาว่าให้เขาอยากจะ book นะคะ เดี๋ยว ดาจะส่งข้อความไปสักเที่ยงนะคะ ให้เขา book สักเที่ยงหนึ่งนะคะ เที่ยงแล้วก็ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวขอกินข้าวสักประมาณครึ่งชั่วโมง กินข้าว ทำความสะอาดอะไรให้เสร็จแล้วก็ ไปลูกค้านะคะ ได้สักสองคนก็ยังดีนะคะ หนึ่งคนเที่ยงจนถึงบ่าย บ่ายจนถึงบ่ายสอง บ่ายสองจนถึงบ่ายสาม ถ้าสามคน โอ้ perfect นะคะ เที่ยงถึงบ่าย บ่ายถึงบ่ายสอง บ่ายสองจนถึงบ่ายสาม ถ้าสามคน ภายในบ่ายสามโมง perfect มากเลยนะคะ ดาก็จะได้ นะคะ ก็จะไป แต่ถ้าไม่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 ยุ่งขนาดนั้น อาจจะถ้าคนเดียวก็ไม่เป็นไร ดาก็จะพอเสร็จลูกค้า ดาก็จะออกไปซื้อผลไม้ให้ ให้ผลไม้ดอกไม้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเอาไหว้หรือไหว้เอ่อ หรือไหว้อาทิตย์หน้านะคะ ถ้าอาทิตย์นี้ไม่สะดวกก็ไหว้อาทิตย์หน้าค่ะตามเหตุตามปัจจัยค่ะ ตามเหตุตามปัจจัยโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะคะ โอเค you okay baby พอดีเขามานอนอยู่ตรงเก้าอี้นะเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ยาว It's okay baby เก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ยาวนะคะเก้าอี้ตรงเนี้ย ก็เลยเขาก็มานอนอยู่ข้างๆ โอเคไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมาก ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ